สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับที่นี่คือบ้านอาคมนะครับที่เราจะดูดวงกันผ่านคลิปนะครับพี่เข้มจะใช้ไพ่ Tarot ไพ่ oracle แล้วก็ศาสตร์การทำนายอื่นๆนะ มาทำนายทายทักนะครับดวงชะตาของเพื่อนๆวันนี้นะครับ topic ของเราอยู่ในหัวข้อหวานๆน่ารักน่ารักนะครับก็คือใครกำลังอยากกอดคุณตอนนี้ เรามาดูกันนะครับว่าเขาเป็นใครนะครับคนที่กำลัง อยากกอดคุณในตอนนี้นะครับแล้วก็เขามีความหมายมีอะไรมีเขาเรียกว่ามีความรักนะครับหรือว่าออก action อะไรยังไงนะครับ นึกถึงตัวเองนะครับเราเลือกไพ่ ตรงนี้จะเป็นตัวแทนของเรานะครับ ดูซิพอเวลาเรานึกถึงตัวเองแล้วเนี่ยเราจะ เลือกไพ่ใบไหนนะครับใครยังเลือกไม่ได้กด pause ไปก่อนสำหรับคนที่เลือกได้แล้วตามพี่เข้มมานะครับ กองที่1นะครับคือกองเรือ กองที่2นะครับเป็นกองม้า แล้วกองที่3ของเราคือกองบิชอปนะครับให้เพื่อนๆกดที่ time stamp เพื่อรับชมรับฟังคำทำนายตามกองที่เพื่อนๆเลือกได้เลย สวัสดีเพื่อนๆชาวกองที่1นะครับกองที่1ของเราคือกองเรือนะครับ topic ของเราวันนี้คือใครกำลังอยากกอดคุณตอนนี้เรามาดูกันนะครับดูตัวตนของเพื่อนๆซี Nine of Coin นะครับเป็นลักษณะของไพ่9เหรียญ คนคนนี้นะครับคนในไพ่ในภาพเนี่ยคือคนที่มีความสุขด้วยตัวเองนะครับ ไม่ว่าใครจะยังไงนะครับเราก็ไม่ยินดียินร้ายนะแต่เรายินดีในการมีชีวิตอยู่ของตัวเราเรามีความสุขในแบบของตัวเราเรายินดีกับสิ่งที่เกิดขึ้นรอบๆตัวเรานะครับ มีเพื่อนมีนกนะมีนกเป็นเพื่อน มีธรรมชาติเป็นเพื่อนมีสวนหน้าบ้านหรือมีพื้นที่เล็กๆเป็นพื้นที่ของตัวเองชาวกองนี้จึงมีความสุขเวลาที่คุณอยู่กับตัวเอง อยู่คนเดียวคุณอยู่กับตัวเองเป็น นะในที่นี้ไม่ได้แปลว่าเอ๊ะฉันต้องเป็นโสดตลอดชีวิตหรือเปล่าทำไมหมอดูทายอย่างนี้นะครับไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นแต่หมายความว่านี่คือคุณสมบัติที่ดีนะครับคือคุณโสดก็ได้แต่คุณโสดแล้วคุณไม่กลัวที่จะโสดนะครับแปลว่าเวลาที่คุณมีคู่เนี่ย บรรยากาศมันก็จะแบบนี้มันก็จะบางเบามันก็จะไร้ๆมันก็จะเป็นคนชิลๆ บรรยากาศอย่างเงี้ยมันไม่อึดอัดนะเวลาอยู่กับใครก็อยู่ได้นี่เป็นข้อดีนะไม่ใช่ข้อเสียเลยนะครับ ขอดูหน่อยสินะครับแล้วยังไงต่อนะไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับตัวเรานะ เด็กถือเหรียญนะครับแปะเหรียญว่าเหรียญเยอะจังเลย สีดาบเป็นคนเล่นอะไรเบาๆชิวๆจริงๆด้วย Wheel of Fortune นะครับ แต่ก็ มีข้อดีคือมองโลกตามความเป็นจริงแล้วก็ชอบนะทำงานเดิมๆซ้ำๆขยันทำงานคือบางคนนะเขาอาจจะเบื่องานอยากจะชอบอยากจะทำงานอะไรใหม่ๆใช่ไหมแต่ชาวกองนี้เนี่ยงานเดิมๆซ้ำๆเราก็สามารถทำได้ทำให้มันต่อเนื่องทำให้มันเกิดประสบผลสำเร็จขึ้นได้นะครับ แต่เป็นคนไร้ๆเบาๆชิวๆก็ได้ นะ มองโลกตามความเป็นจริง นะไม่มองโลกดีเกินไปเกินเหตุนะครับไม่มองโลกร้ายเกินเหตุ แต่มองโลกตามหลักความเป็นจริงนะจึงทำให้แก้ไขสถานการณ์ได้ดีเก่งนะครับ ดังนั้นคุณมีคุณสมบัติอีกอันหนึ่งก็คือคุณสามารถจับจังหวะ โชคชะตานะครับทำให้คุณเนี่ยเป็นคนที่แบบว่า ดวงดีแล้วก็มีโอกาส นะคือบางทีโชคชะตามันแรนดอมมามันสุ่มมาเจอคนแล้วคนคนนั้นน่ะจังหวะมันไม่เหมาะ มันไม่มีความพร้อมอ่ะมันมีเรื่องนั้นเรื่องนี้ที่มันยังคอยแบบขัดขวางขัดขาของตัวเองอยู่นะแต่ชาวกองนี้ไม่ใช่นะ เมื่อมีโอกาสพร้อมนะครับชาวกองนี้ก็พร้อมลุย นะเพราะว่ามีทักษะมีอะไรอยู่แล้วนะครับเป็นของตัวเอง เรามาดูกันนะว่า ใครนะครับกำลัง อยากกอดคุณในตอนนี้ขอส่องพลังงานของเขาหน่อยสินะครับว่าเขาเป็นใครครับ The Fool นะ Knight of Pentacles ครับ เด็กถือไม้อะไรก็อัศวินถือไม้ คนคนนี้เป็นคนที่แบบรวดเร็วนะไพ่เนี่ยเน้นเรื่องของ การเดินทางการมองไปข้างหน้านะครับ นะ ค่อนข้างมีฐานะนะ คือถ้าเกิดว่าเราแบบอยากได้คนมีฐานะชาวกองเนี้ยคุณสามารถสร้างฐานะให้เกิดขึ้นกับชีวิตตัวเองได้แล้วคุณก็จึงดูดคนนี้เข้ามา ดึงดูดคนที่มีฐานะเข้ามาด้วย ดึงดูดคนที่มีฐานะเข้ามาคนที่มีความมั่งคั่ง ความมั่งคั่งทางการเงิน นะครับคนประเภทนี้ก็จะมีการเข้ามาในชีวิตเพื่อนๆนะ เขาเป็นพวกม้าเร็วอ่ะ คำว่าม้าเร็วในที่นี้ ก็คือ เขาค่อนข้างจะมีความ รวดเร็ว เดินทางเร็วคิดปุ๊บทำปั๊บ ไม่อยากรอคอยอะไรให้มันเกิด ไม่อยากรอคอยแบบโชคชะตาหรืออะไรแบบเนี้ยอยากทำแล้วทำเลยนะครับเป็นคนหนักแน่น แต่ก็ มีความเจ้าสำราญอยู่นิดๆนะ คือเป็นคนที่ชอบอะไรขำๆคิดเรื่องตลกมีมุกตลกว่างั้นเถอะ สามารถหยอดมุกตลกได้ นะครับคนนี้ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของเขานะครับ ทีนี้เรามาดูกันสินะครับว่าแล้ว เขาจะออก action ยังไงต่อนะครับจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นระหว่างเรา โอ้ Chariot ครับ Judgment Temperance แล้วก็ ราชาถ้วย เขาเป็นนักทดลองด้วยนะเนี่ยคืออยากรู้อะไรปุ๊บคิดปุ๊บทำปั๊บอ่ะคือต้องทดลองต้องรู้อย่างเงี้ยก็ลงมือเลยนะครับเป็นนักลงมือนักปฏิบัติที่ดีคนหนึ่ง นะแต่บางครั้งอาจจะคิดอะไรแบบหุนหันพลันแล่นบางทีไม่ยอมคิดหน้าคิดหลัง จนเกิดความเสี่ยงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยกับเรื่องบางเรื่องก็อาจจะมีมุม ด้านนี้บ้างนะครับแล้วก็มาขำมาตลกตัวเองเนาะทำไมซุ่มซ่ามจัง แล้วก็โอ้มักจะเป็นคนที่แบบอายุเท่ากันแล้วก็เด็กกว่านะครับเกือบลืม action คือเขาจะเดินตรงเข้ามามาปรับตัวเข้าหาเรามาพูดกับเรามาจีบเรานะครับแม้ว่าจะไม่ได้เป็นการมาจีบตรงๆเธอฉันจะจีบเธอนะอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้มาบอกตรงๆนะครับแต่จะมาในลักษณะที่ว่า เข้ามาหาเรา แบบเพื่อนแล้วค่อยๆปรับตัวเหมือน blend in เข้ากับชีวิตเราอะ และดูซิว่าเราชอบเขาหรือเปล่าถ้าเราชอบเขาเขาก็โอเคนะครับจะมีคนเข้ามาในชีวิตของเราเรื่อยๆจะมีคนก้าวเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางไหนก็ตามนะครับทางเน็ตก็ได้นะระยะไกลก็ได้นะครับระยะใกล้ก็ได้นะครับแล้วก็จะมีการเดินทางมาหากันนะครับวันนี้อาจจะมีการชวนกันขับรถชวนกันเที่ยวหรือว่าพูดถึงสถานที่ท่องเที่ยว โอเคครบถ้วนนะครับเจอกันท้ายคลิปนั้นเพื่อนนะสวัสดีด้วยนะครับ สวัสดีชาวกองที่2นะครับกองที่2ของเรานะครับคือกองม้านะครับ topic ของเราวันนี้ก็คือใครกำลังอยากกอดคุณตอนนี้เรามาดูกันนะครับว่าเขาคนนั้นเป็นใครนะครับ เดี๋ยวขอดูตัวตนของเพื่อนๆก่อนนะคุณเป็นใครที่ดึงดูดนะคนเข้ามาหาคุณนะครับขอดูตัวตนของชาวกองนี้กันก่อน4เหรียญนะครับ The Star ราชินีเหรียญแล้วก็ Hierophant นะครับ ไพ่ที่เพื่อนเลือกคือไพ่ King of Swords นะครับลักษณะของเพื่อนชาวกองนี้ คุณเป็นคนที่มีความหนักแน่นมีความแข็งแกร่งนะคือเป็นคนหนักแน่นมากนะครับ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่ง มักจะมีปัญหาเฉพาะหน้ามาให้เราแก้เราเป็นคนที่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เก่งมากจึงเป็นคนที่ดูมีสง่าราศีนะครับ ตรงนี้เป็นนกนะมีหลายสีเลยคือสีสันสวยมากนะครับ King of Swords ของสำรับนี้นะครับ แล้วก็มีตรงนี้นะครับคือ Queen of Pentacles นะครับชาวกองนี้มักแต่งตัวดูดีแต่งตัวดูหรูดูแพงเวลาหยิบจับอะไรมาใส่นะครับหยิบจับอะไรมาใส่หยิบจับอะไรมา แต่งตัวนะครับ เครื่องแต่งกายของเราเราจะรู้จัก mix and match ทำให้เราดูสวยนะครับดูสวย แล้วก็เวลาที่เราเนี่ยใช้ชีวิตเนี่ยแม้ว่าจะดูนิ่งๆนะ จะดูนิ่งๆจะดู เฉยๆอ่ะ แต่เราไม่ได้นิ่งๆเฉยๆนะครับ คุณยังเป็นคนที่ ไร้ๆเบาๆมีวุฒิภาวะมีความเป็นผู้ใหญ่สูง นะครับนิ่งๆเฉยๆต่อสถานการณ์คือวางเฉยได้แบบผู้ใหญ่ แต่แก้สถานการณ์เป็น นะ นี่ก็คือความหมายของ ชาวกองนี้นะครับนิ่งๆเฉยๆแต่แก้ปัญหาสถานการณ์เป็นแต่งตัวดูดีเหมาะกับสถานการณ์รู้กาลเทศะ โอมีความ mature สูงนะครับ maturity อย่างเงี้ยนะครับ เขาเรียกว่า ต้องบอกว่า มีความ เป็นผู้ใหญ่นั่นแหละเนาะ บางคนเนี่ยชอบทำบุญทำทานนะครับมีความใจบุญใจดีใจเย็นอ่อนโยน นะแต่ว่าเวลาทำงานอะไรเงี้ยเราแก้สถานการณ์ ปัญหาเฉพาะหน้าได้เก่งคือไม่ได้แบบมีสง่าราศีแต่งงๆอ่องๆอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะ ยังแก้ปัญหาสถานการณ์เฉพาะหน้าได้เก่งนะครับทำให้แบบงานมันเดินมันลุย แต่ว่าอีกด้านหนึ่งอาจจะเป็นข้อจำกัดหรืออาจจะเป็นข้อเสียก็ได้นะก็คือชาวกองนี้มักเก็บเรื่องราวอะไรเนี่ยเอาไว้คิด กับตัวเองคนเดียวในใจ มักไม่ค่อยบอกคนอื่นนะครับ จะเก็บไว้คิดคนเดียวในใจนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครนะกำลังอยากกอดคุณในตอนนี้ Queen of Cups ครับ Eight of Rods ครับ Two of Rods แล้วก็ Eight of Pentacles ครับ ลักษณะของเขาเนี่ยเขาเป็นคนที่ดูแลเอาใจใส่คนอื่นได้ดีนะมี Queen of Cups นะครับเป็นคนที่ช่างดูแลช่างเอาใจใส่คนอื่นดีทำงานเก่งนะครับมีเรื่องการงานอะไรเงี้ยมักไม่ค่อยพลาดเป็นคนที่เก่งเรื่องการงานมากๆเลยแล้วก็เวลาปักธงปักเป้าหมายเรื่องงานของเขาเนี่ย เขาไม่ค่อยจะแบบ เขาเรียกว่าไม่ค่อยจะปล่อยให้ไอเดียมันหลุดลอยไปนะครับมักจะหยิบจับมาทำมองหาโอกาสตลอดเวลานะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นคนที่ทำงานเก่งนะครับแล้วก็ทำงานได้อย่างต่อเนื่องแล้วเป็นคนที่อ่อนโยนด้วย นะคนที่มีข้อดีนะเยอะขนาดนี้กำลังอยากกอดคุณในตอนนี้นะครับคนคนนี้มีแนวโน้มสูงเลยนะครับที่เขากำลังจะแอบสอดแอบส่องแอบมองแอบติดตามคุณอยู่ นะ โดยส่วนมากคนในกองนี้เขาเจอกันที่ไหนนะเจอกันที่ที่ทำงานนะครับสิบไม้นะครับที่ทำงาน แล้วคุณจะเห็นว่าในที่ทำงานคนนี้อาจจะยุ่งแบบหัวฟูเลยนะครับ และถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าเอ๊ะฉันยังไม่ได้มีใครที่ปิ๊งในที่ทำงานเหล่านี้นะครับอาจจะเป็นไปได้ว่างานในเครือเดียวกันงานใกล้เคียงกันหรือว่าต้องเจอกัน นะหรือว่ามีโอกาสคุยกันในอินเทอร์เน็ตแต่งานมันแบบ คือเราสนใจเรื่องเดียวกันนะ แล้วมาผูกพันกันดังนั้นใครที่ยังรู้สึกว่าฉันว่างๆฉันยังไม่มีใครนะครับ งานของคุณที่คุณทำคืออะไร หรือว่าสิ่งที่คุณทำแล้วคุณรู้สึกว่าคุณทำได้ดีคืออะไรนะครับเริ่มต้นจากจุดนั้นแล้วเอาตัวเองไปอยู่ในจุดนั้น ไปอยู่ในอินเทอร์เน็ตในกลุ่มสมมติว่าคุณโอ้ฉันทำงานเก่งมากงานบงงานบ้านนะเป็นที่หนึ่งเลยก็ไปอยู่กลุ่ม แม่บ้านพ่อบ้านสไตล์อะไรอย่างเงี้ยสมมุตินะ คุณก็จะเจอคนประเภทนี้ส่องคุณทักคุณนะเวลาที่คุณไปให้คำตอบไปพูดคุยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ทีนี้นะครับ แล้วเขาจะออก action อะไรยังไงต่อนะ มี action อะไรไหมอยากรู้9ดาบ เด็กถือเหรียญ Six of Rods นะครับเป็น6ไม้โอ้โหแล้วก็ Lover ครับเขาคิดมากในเรื่องความรักนะมีความเป็นไปได้สูงเลยว่าเขาอาจจะเศร้าอาจจะทุกข์อะไรเกี่ยวกับตัวเองหรือว่าจะเป็นทุกข์เพราะรักเก่าอย่างเงี้ยก็ได้นะหรือว่าทุกข์เพราะเพื่อนเนี่ยเป็นไปได้สูงเหมือนกันแต่ส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์นะครับก็จะมีความแบบคิดมากคิดเยอะนะครับ ในท้ายที่สุดแล้วการออก action ในที่นี้คืออยากเข้ามารู้จักกอดจีบหรือเปล่า โอ้เขาค่อนข้างจะ ส่องเรานะครับ แต่ช่วงแรกๆจะมีการเก็บไปคิดก่อน ว่าจะออก action ยังไงดีแต่พอคิดได้สักพักหนึ่งจะมีการสอดส่อง จะมีการเข้ามาและเข้ามาจีบในที่สุด ตรงนี้เพื่อนๆสามารถรอเขาก็ได้แต่พี่เข้มจะไม่แนะนำให้รอนะครับจะแนะนำให้ พัฒนาตัวเองอ่ะคือเราชอบทำอะไรหยิบจับสิ่งนั้นมาทำ เราจะมีจุดหลายๆจุดที่ทำให้คนรอบข้างว้าวเรา นอกจากความงดงามของหน้าตาเรื่องอื่นๆของเราก็มีดีนะครับโอเคครบถ้วนนะสำหรับชาวกองที่2กองม้านะครับเจอกันที่ท้ายคลิปนะครับสวัสดีด้วยนะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวกองที่3นะครับกองที่3ของเรานี้เป็นกองบิชอปนะครับ topic ของเราวันนี้ก็คือใครกำลังอยากกอดคุณตอนนี้ เรามาดูกันนะครับว่า ชาวกองนี้นะครับมีใครนะที่กำลังอยากกอดคุณ ก่อนอื่นเลยเนี่ยขอดูก่อนนะครับว่า ชาวกองนี้เนี่ยคุณเป็นใครนะครับไพ่ที่เพื่อนๆเลือกคือไพ่ The Tower นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะตัวคุณครับ Emperor ครับ Page of Rods ครับเด็กถือไม้ Two of Rods 2ไม้แล้วก็ Queen of Cups ตัว The Tower ของสำรับนี้นะเขามาจากตำนานนิยายนิทานปรัมปราพื้นบ้านนะครับของถิ่นต่างๆนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นผมนะยาวออกมา คล้ายๆราพันเซลนะ ชาวกองนี้อาจจะมีความแบบอึดอัดนะกับการอยู่ในกรอบกับการอยู่ในพื้นที่นะครับแต่ตัวคุณจริงๆแล้วเป็นคนที่เรียบร้อยมากนะเป็นคนที่เรียบร้อยเป็นคนที่ใฝ่ดีนะครับ แล้วก็มักจะได้รับบทบาทให้ดูแลงานดูแลกิจการใหญ่ๆนะ จึงต้องแสดงออกถึงความหนักแน่น ถึงความหนักแน่นบางทีอาจจะดูแบบว่า aggressive ใช่ไหมดูก้าวร้าวอะไรอย่างเงี้ยถึงความหนักแน่น มีวิสัยทัศน์ ชอบทดลองมีงานใหม่ๆเข้ามาในมือหรือว่าเป็นคนที่แบบทำงานใหม่ๆได้เป็นอย่างดีนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีของเราต่างๆนะครับ เป็นคนที่แบบว่าหาโอกาสให้ตัวเองได้ดีอะ มองหาจังหวะมองหาโอกาสดีๆนะครับเด็กถือไม้ค้นพบอะไรใหม่ๆที่สำคัญคือชาวกองนี้มักจะมีอาณาจักรของตัวเองนะอาณาจักรในที่นี้หมายถึงว่าที่ทำงานส่วนตัวหรือว่าเป็นเจ้าคนนายคนก็ได้ถ้าเป็นแบบราชการเป็นงานเป็นลูกจ้างอะไรเงี้ยคุณจะเป็นระดับสูงๆระดับเฮดเป็นเจ้าคนนายคนต้องมีหน้าที่ในการควบคุมดูแลคนอื่น ใช่ไหมควบคุมคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นหัวเขาอะ อีกอันนึงก็คือถ้าเกิดว่าคุณเป็นนายตัวเองเนี่ยอาณาจักรคุณค่อนข้างกว้างใหญ่ มีคนซูฮกนับถือเยอะแยะ นะอันนี้ก็เป็นแบบว่าเป็นข้อดีของคุณนะครับ แต่ในขณะเดียวกันนะแม้ว่าคุณจะต้องรับผิดชอบต่อหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่นะครับจะเป็นคนที่ยิ่งใหญ่จะดูแล้วแบบว่า ดูเฟียสดูแรงๆหน่อยอย่างนี้นะ แต่ว่า Queen of Cups ครับ ตัวคุณก็ เป็นคนที่มีความอ่อนโยนอยู่ภายใน ลึกๆแล้วเนี่ยไพ่ยังคงไพ่บอกว่าเห็นนะเห็นว่าตัวคุณมีความอ่อนโยนอยู่ภายใน เรามาดูกันสินะครับว่าแล้วใครล่ะที่อยากกอดคุณตอนนี้ขอดูหน่อยสินะครับว่าเขาอ่ะเป็นใครครับ2ดาบ4ดาบ The Sun โอ้แล้วก็3ดาบ ดูท่าทางตัวเขาอ่ะเป็นคนที่แบบว่ามีความอึดอัด กับชีวิตพอสมควรกับชีวิตกับความรักนะครับ ดูภายนอกก็ดูสดใสร่าเริงนะแต่ว่า สองด้านนะครับเขาเป็นคนที่มีมุมสองด้านเวลาที่เขาเก็บตัวเวลาที่เขาอยู่กับตัวเองเนี่ยเขาจะมีความทุกข์เสมอๆนะเขาจะมีความทุกข์นะเขาจะมีความเจ็บปวดเขาจะเป็นคนที่แบบอมทุกข์ แต่ภายนอกเนี่ยเขาดูร่าเริงดูสนุกสนาน นะ มักจะเกี่ยวข้องกับ ตัวคุณหรือไม่ก็เขานะครับลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์มักจะมีความเกี่ยวข้องกับ ราศี เมษ แล้วก็ราศีสิงห์นะครับดูเป็นคนธาตุไฟ นะ อีกอันหนึ่งก็คือวันอังคาร ดูมีความร้อนแรงด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่ว่า ตัวของเราอ่ะจะมาพร้อมพละกำลัง ความ หนักแน่นในขณะที่ตัวของเขาอ่ะมันจะมาพร้อมความแบบหนักเหนื่อยแล้วก็เป็นความแบบ ยุ่งโดยเฉพาะตอนนี้เขาอาจจะกำลังทุกข์โดยเฉพาะเรื่องความรักเป็นพิเศษอาจจะกำลังอกหักมาจากใครสักคนหนึ่งแบบนี้เป็นไปได้สูงเลยนะ ขอส่องตัวเขาเพิ่มเติมหน่อยสินะครับ อัศวินไม้แปด ไม้เป็นคนที่เดินผ่านแล้วก็รู้สึกรักชอบเราเป็นคนที่เรามักปฏิเสธ คนคนนี้เข้ามาในชีวิตเราแล้วเราเองก็คือมีการปฏิเสธเข้าไป นะ หรือเพื่อนๆแบบยืนยันว่าโอ้ฉันยังไม่ได้มีใครที่จะเข้ามาครับเราเองอาจจะไม่ได้มองเห็นคนคนนี้ในชีวิตเราหรือในสายตาก็ได้แต่ว่าเขาแอบชอบเรามานานแล้ว แสดงว่าเราเป็นของดี เราไม่ชอบเขาไม่ผิดอะไรเราก็ปฏิเสธเขาก็ทำถูกแล้วเขาก็ผ่านมาและผ่านไปแต่ว่าจิตใจของเขาอะยังคง หมุนเวียนยังคงป้วนเปี้ยนอยู่กับเรา นะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆมั่นใจว่าตัวเพื่อนก็เป็นของดีนะที่จะมีคนเข้ามารักเข้ามาชอบเรื่องแบบนี้มันปกติ ทีนี้ขอดูหน่อยสินะครับว่า และไพ่เนี่ย นะ อยากบอกว่าเกิดอะไรขึ้นอีกนะหรือว่าคำแนะนำ Seven of Pentacles ครับโอ้เร็วๆนี้จะมีคนเข้ามาแบบนี้แหละแต่ส่วนใหญ่เราจะไม่ชอบเนาะเราจะรู้สึกแบบอินกับ ใครบางคนที่มีความสนุกสนานมากกว่านี้อยู่ด้วยแล้วมันรู้สึกว่า มันคุยแล้วมันสนุกมากกว่านี้ เลยมีคนที่ไม่ถูกใจเข้ามาให้เราเลือกเต็มไปหมดเลยช่วงนี้แต่ไม่ต้องเสียใจนะเพราะนั่นหมายความว่าเรามีเสน่ห์บางทีเขาอาจจะเข้ามาแต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการเขาจริงๆ สิ่งที่เราทำได้นะครับโอ้เราทำงานหรือการอดิเรกที่เราชอบทำสิ่งที่เรารักให้ออร่าของเรามันดีแบบนี้แหละนะ และการที่มีคนมารักเราเนี่ยมันแปลว่าเรามีเสน่ห์ให้เราตอกย้ำจิตนะ self affirmation ตรงนี้เยอะๆนะจักรวาลส่งสิ่งเหล่านี้มาให้คุณนะ อย่างน้อยถ้าคุณรู้สึกว่าไม่มีใครก็ส่งคำทำนายนี้มาให้คุณ เพื่อบอกว่าคุณมีเสน่ห์แล้ววันหนึ่งพอคุณมั่นใจปุ๊บคุณคุยกับใครในความมั่นใจของคุณมันจะเหมือนมีออร่ามันจะเปล่งแสงเป็นแสงทางจิตวิญญาณนะไม่ได้แปลว่าเพื่อนๆแบบโอ้มีไฟฉายไปส่องหน้าเขาอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะ ก็จะเปล่งแสงทางจิตวิญญาณแล้วเขาก็จะติดคุณ แล้วคนที่คุณชอบก็จะไม่ไปไหนนะครับวันนี้มีคนที่แบบคุณไม่ได้ชอบไม่ได้รักเข้ามา แบบอยากกอดคุณ ก็ไม่เป็นไร นะถือว่าเป็นข้อดีมันเป็นการเสริมเสน่ห์ให้กับตัวเราเจอกันท้ายคลิปนะเพื่อนนะสวัสดีด้วยนะครับ สวัสดีชาวไทยคลิปทุกท่านนะครับระหว่างพี่เข้มเรียงของนะ ขอต้อนรับนะครับชาวไทยคลิปนะ ช่วงนี้ไม่รู้ใครนะเป็นคนปล่อยวาทกรรมอะไรแปลกๆนะ เหมือนว่าแบบใครมีความทุกข์ต้องไม่ปลอบใจต้องซ้ำเติมต้องตบนะให้มันสำนึก ตบในที่นี้คือไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าตบให้ตื่นหรืออะไรอย่างนี้นะแต่ว่าเป็นการพูดแบบ บางทีการพูดรุนแรงอ่ะมันทำลาย self-esteem ของคนอ่ะ แล้วก็เชื่อว่าเนี่ยคือสิ่งที่ดีแล้วเธอจะต้องตื่นเธอจะต้องยอมรับความจริงนะครับจริงๆแล้วเนี่ยในเทคนิคจิตวิทยาหรือการบอกข่าวร้ายอ่ะมัน มันมี108,009อย่างที่จะไม่ต้องไปทำลายตัวตนหรือว่า self-esteem ของคนคนหนึ่ง พี่เข้มนี่ชอบมากเลยนะที่ได้ทำ channel บ้านอาคมเนี่ยเพราะบางครั้งอ่ะเวลาที่พี่เข้มทำนายออกไปแล้วก็เผลอนะเผลอไปทำตัวแบบนั้นบ้างเนี่ยเพื่อนๆเตือนพี่เข้มตรงๆว่ะ แล้วพี่เข้มรู้สึกว่า พี่เข้มชอบอ่ะพี่เข้มชอบคำพูดเหล่านั้นน่ะนี่มันไม่ใช่การ อะไรนะ มันไม่ใช่การเตือนนะมันเป็นการ ทำลาย self-esteem นะทำลายคุณค่าของคนนะอะไรเงี้ยพี่เข้มกลับมาทบทวนจริงว่ะพี่เข้มได้เขาเรียกว่า ได้เขาเรียกว่าได้โดนเรียกสติเหมือนกันนะก็ต้องขอบคุณนะครับ ไพ่ Judgment นะครับที่เรามาดูไพ่ใต้กองของเรากันนะครับ เอาเป็นว่าเราก็ไม่ต้องไปอินกับวาทกรรมประมาณนั้นนะครับก็คือไม่ได้แนะนำให้เราแบบไปหลงอยู่กับความฝันแต่แนะนำว่าตัวเรานี่แหละคือที่สุดละ นะเพราะเรามี free will นะครับเหมือนกับไพ่ Judgment ใบนี้นะครับที่ผมบอกว่าคุณมี free will นะคุณมีเส้นทางคุณมีแสงนะครับสังเกตได้ว่าลิงตัวนี้มองแสงมองธรรมะมองความเป็นจริงได้และดูสิเขาก็ไม่เห็นจะทุกข์อะไรเลย เขาก็มีความสุขที่ได้มองฉันก็มองเห็นนะ ฉันก็มองเห็นฉันก็รักการผจญภัยนะครับฉันก็ได้เห็นแสง judgment แสงคำพิพากษาต่างๆครับ judgment เนี่ยมันเหมือนแปลว่าคำพิพากษาเนาะ แต่ว่ามันอาจจะหมายถึงแสงทองที่ส่องให้เรา ได้ไปเจอกับสิ่งดีๆอย่างเงี้ยก็ได้ด้วยนะครับหลุดพ้นการหลุดพ้นอย่างเงี้ยได้เห็นแสงของการหลุดพ้นแล้วก็ไม่ได้หลุดเพราะความทุกข์ด้วยหลุดเพราะว่ามันเห็นนะมันเห็น นะครับมันเห็นในสิ่งนั้นอยู่แล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาคลีนพลังงานกันนะครับ การดูดวงแบบ Pick a Card นะครับเป็น general reading คำทำนายที่ได้จึงอาจจะตรงกับเราแค่เพียงบางแถวบางใบบางบรรทัดหรือไม่ตรงเลยมันก็เกิดขึ้นได้ดังนั้นนะครับรับไปจากคำทำนายที่ดีอะไรที่ไม่ดีก็ไม่ต้องรับไปนะครับ โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปอื่นๆของช่อง มีช่องอื่นๆด้วยนะพี่เข้มไม่ได้มีคลิปแค่ดูดวงนะครับพี่เข้มมีช่องให้คำปรึกษาด้านจิตวิทยาคือช่องอู่ซ่อมความรัก โอ้โหคลิปล่าสุดของอู่ซ่อมความรักนี่พี่เข้มอัพไป40นาทีพูดคนเดียว40นาที นะเป็นเรื่องที่แบบว่ายาวมากเป็นเรื่องของการแก้ปมคำสาปชีวิต เรื่องของ attachment style นะครับในอู่ซ่อมความรักแล้วก็ดูฟรีด้วยนะจริงๆแล้ว น่าเก็บตังค์เนาะ คลิปดีๆขนาดนี้แต่ว่าเปิดให้ดูฟรีๆเลยเนี่ยนะครับ นอกจากนี้นะเพื่อนๆนะพี่เข้มยัง เปิดช่องทางให้เพื่อนสนับสนุนได้หลายช่องทางนะ ไม่ว่าจะเป็นการกดปุ่ม Super Thanks กดสมัครสมาชิกช่องหรือว่าดูดวงส่วนตัวขอคำปรึกษาปัญหาชีวิตปัญหาความรักกับพี่เข้มหลังไมค์แต่พี่เข้มอาจจะมีความแบบงานเยอะ งานเยอะอยู่กับเพื่อนก็ให้คำปรึกษาเพื่อนอย่างเงี้ยนะ บางงานก็ทำฟรีกุศล บางงานก็ได้เงินอย่างเงี้ย ก็ต้องขอประทานอภัยด้วยแต่ยังไงถ้าเพื่อนๆ ข้อความมาหลังไมค์พี่เข้มจะรีบตอบให้เร็วที่สุดเลยนะครับ ช่องทางการสนับสนุนโดยที่ไม่ต้องใช้เงินคือการกด Subscribe ไลค์แชร์นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับกับบ้านอาคมของเรา หรือว่าอู่ซ่อมความรักก็ได้นะ แล้วแต่เพื่อนๆจะชอบ channel ประมาณไหน ก็กดเข้าไปดู channel นั้นได้เลยนะครับ และพบกันนะครับ สวัสดีด้วยครับ